ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาวัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร ที่สุราษฎร์ธานี ตามมาดูเลยครับ วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่เลขที่ 50 ถนนรักนรกิจ หมู่ 3 ตำบลเวียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระบรมธาตุไชยา เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นหนึ่งในสามของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของภาคใต้ ตรงนี้น่าจะเป็นเจดีย์หลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบขอพรกันครับเพื่อนๆ โอ้โห ขนลุกเลยครับเพื่อนๆ สาธุ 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 เดี๋ยวเรามากราบขอพรพระกันนะครับเพื่อนๆ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสถาเนติเววเรโตสังอากาติจันตุนังโตสะจิตตังนามามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสถาเนติเววเรโตสังอากาติจันตุนังโตสะจิตตังนามามิหังโตเสนโตวรธรรมเมนะโตสถาเนติเววเรโตสังอากาติจันตุนังโตสะจิตตังนามามิหังสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเรามาส่งน้ำพระพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ โอ้โหงดงามมากครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามากราบขอพรพระพร้อมกันครับ สาธุสาธุสาธุ โบราณสถานสำคัญ3แห่งของภาคใต้ นอกจากจะมีพระบรมธาตุไชยาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่แล้วนะครับ ก็จะมีเจดีย์พระมหาธาตุนะครับที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็พระพุทธไสยญาติในถ้ำคูหาพิมุขหรือบริเวณวัดคูหาพิมุขจังหวัดยะลานะครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ใช้ในพิธีสำคัญนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ วันนี้ฟ้าเปิดดีจังเลยครับ โอ้โหเพื่อนๆสวยงดงามตระการตาจริงๆครับเพื่อนๆโอ้โหสาธุสาธุสาธุ ตามประวัตินะครับในการสร้างวัดพระบรมธาตุไชยานะครับ ในพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 นะครับในสมัยศรีวิชัยได้สร้างวัดพระบรมธาตุไชยานะครับ มีพระอุโบสถหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ วัดพระบรมธาตุไชยานะครับเป็นโบราณสถาน รอบองค์พระธาตุมีเจดีย์เล็ก4ทิศ ล้อมรอบด้วยวิหารคดซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ขนาดต่างๆโดยรอบทั้ง4ด้าน พระบรมธาตุไชยาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจดีย์พระบรมธาตุมีความสูงจากฐานใต้ดินถึงยอด 24 เมตร และภาพพระบรมธาตุ เป็นสัญลักษณ์ในดวงตราประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นสัญลักษณ์ในธงประจำกองลูกเสือจังหวัดสุราษฎร์ธานี พระบรมธาตุไชยาเป็นเจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบที่นิยมเรียกกันทั่วไปว่าศิลปะศรีวิชัย เรือนธาตุมีผังเป็นรูปกากบาท มีมุขทั้งสี่ด้าน ลักษณะเป็นมุขตันยื่นออกมาจากกลางผนังเรือนธาตุ ยกเว้นด้านทิศตะวันออกมีบันไดทางขึ้นเข้าสู่ห้องโถงกลาง มุขทั้งสี่ด้านที่ยื่นออกมาจากผนังเรือนธาตุนี้ทำให้ดูคล้ายย่อมุมไม้ 12 แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วมิได้เป็นการย่อมุมไม้แต่เป็นการเพิ่มมุก มุกที่เพิ่มขึ้นมาคือมุกของจัตุรมุขนั่นเอง ฐานบนของบัวลูกแก้วสี่เหลี่ยม มีลักษณะเป็นฐานทักษิณที่มุมทั้งสี่ประดับด้วยสถูปจำลอง ตรงกลางฐานเป็นฐานบัวลูกแก้วอีกชั้นหนึ่งรองรับเรือนธาตุเจดีย์ทรงจัตุรมุข ที่มุมเรือนธาตุทำเป็นรูปเสาหลอกติดผนังตรงกลาง เสาเสาะตลอดโคนถึงปลายเสา มุขด้านทิศตะวันออกมีบันไดทางขึ้นสามารถเดินขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปภายในองค์เจดีย์ได้ ห้องภายในองค์เจดีย์มีขนาดประมาณ 2 คูณ 2 เมตร ส่วนยอดซึ่งซ่อมแซมครั้งใหญ่ตรงกับสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยขยายส่วนยอดให้สูงขึ้น เริ่มตั้งแต่บัวปากระฆัง ซึ่งเป็นดอกบัวบานขนาดใหญ่ องค์ระฆังรูปแปดเหลี่ยมถัดขึ้นไปเป็นฐานเขียงแปดเหลี่ยมขนาดเล็กรองรับก้านฉัตร ต่อด้วยป้องไฉนแปดเหลี่ยมจำนวน 5 ชั้น เหนือป้องไฉนเป็นบัวกลมหุ้มทองคำรองรับปลียอดหุ้มทองคำ ซึ่งเข้าใจว่าได้ต้นแบบมาจากยอดพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช เหนือปลียอดประดับฉัตรหุ้มทองคำ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสอะหังสุหิโตโหมิสาธุสาธุสาธุ
วันนี้มาถึงสุราษฎร์แล้วนะครับ ผมมาทานร้านป้ายาหอยสดนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้สดจริงๆครับ อร่อยด้วยครับ แซ่บ อาหารทะเลสดมากเลยครับเพื่อนๆ